สวัสดีครับผมเป็นกับกิฟแคสแต่ผมนะรีวิวมา cast เกม Destiny of Thrones นะครับผมนะ หรือว่าเกม Moba ในมือถือนั่นเองผมนะ คุณได้ยินถูกแล้วผมนะเกม Moba แต่อยู่ในมือถือผมนะปกติเกม Moba ต้องมีเนื้อที่ที่ค่อนข้างจะเยอะต้องอยู่ในคอมใช่ไหมผมนะ แต่ตอนนี้เรามี Moba ในมือถือกันแล้วผมนะ ที่สำคัญเลยคือเป็นภาษาไทยด้วยผมนะ ทุกคนสามารถที่จะดูและเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นนะผมนะทำให้ผมรู้สึกสนใจมากเลยผมนะโอเคถ้างั้นก็มาลองเล่นกันเลยผมนะ อืม ผมจะขอเล่นแบบ พี วี อี ก่อน นะเพราะตอนนี้เลเวลน้อย <laughs> ผมลองเล่นมาสักพักแล้วผมนะ ก็ผมมี basic ในด้าน Moba มาแต่ก่อนผมนะ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นผมเล่นเกม Moba แต่ว่าแต่ก่อนผมเล่นบ่อยมากช่วงติดเกม <laughs> นะ โอเค ครั้งนี้ผมจะมาเล่นตัวละครไหนดีไอ้นี่สวยเว้ย
I'm the princess.
<laughs> หลายท่านบอกอะไรว่ามึงสนเพราะสวยเนี่ยนะไหนมี skill อะไรบ้างเนี่ยครับสามารถกดตรงนี้เพื่อจะดู skill ได้ อ๋อเป็นสายเวทเหรอ เรียกเฮอริเคนเพิ่มความเร็วให้กับฮีโร่สร้างเกราะป้องกันนี่สาย support ป่ะ เออดูแล้วเป็นสาย support เกินไปหน่อยมั้ง ผมไม่ค่อยชอบเล่น support ผมชอบเล่นตัวที่มันบวก แต่ว่าเพื่อนเราก็เล่นตัว อะไรเนี่ย อันนี้สายตีป่ะ เออ อันนี้สายตีสายคิวผมชอบอะไรที่คิวคิวมากกว่าเอาเนี้ยแหละมา อืม เตรียมพร้อม ตอนนี้ผมเล่นแบบสามสามผมนะ ผมรอเพื่อนก่อน โอเค พร้อมแล้วมา อืมข้างฝั่งเรามีมูนคนที่ชื่อว่าโคคูโด แล้วก็หมี คนที่ชื่อว่ากาบรีหนึ่งสองสามผมนะ ใครที่เล่นกับผมก็ถือว่าโชคดีไป เฮ้ ผมเล่นเป็นไซโคลน ผมไม่ค่อยรู้เรื่องตัวละครนี้มาผมผมยังไม่เคยเล่นตัวมันเลย ผมเคยเล่นตัวอื่นนะผมเคยเล่นตัวมูนแล้วก็ตัวหมีสองตัวนี้ผมเคยเล่นมาแล้ว แต่ว่าไอตัวไซโคลนที่ผมยังไม่ลอง จะมาลองตอนนี้เลยผมนะ ไม่รู้ว่าจะโชว์กากในด้าน Moba ทุกท่านดูอีกหรือเปล่า ต้องทำใจไว้ก่อนโอเคผมนะ วิธีการเล่นก็ค่อนข้างจะเหมือนกับ Moba basic ผมนะ อัพ skill ซื้อของ แล้วก็มี item ซื้อเลือดซื้ออะไร แล้วก็มี skill สองอัน ดังนั้นก่อนอื่นผมจะขออัพ skill แล้วก็ skill อันนี้แล้วกัน ดาบพิษ แล้วก็ปาดาวกระจาย อืม มั้ง แล้วก็วิธีการซื้อของก็ถ้าเกิดทุกท่านยังไม่เชี่ยวชาญขอแนะนำให้กดตามที่หีบนี้บ่อยผมนะนี่ครับ ซื้อของตรงนี้ กดรองเท้ากดนี่ อืม ซื้อของเสร็จแล้ว <laughs> มันจะมีของ recommend มาให้ตลอดผมนะ ตอนที่เรามีเงินถึงมันก็จะขึ้นตรงนี้ให้ อ้าวเฮ้ยมาถึงนี่แล้วเหรอ เฮ้ยไวจังวะ ปาใส่แม่ง ไม่มันมาไวจัง อ๋อ ดาบพิษนี่น่าจะเป็นไอ้ skill แบบว่า passive เขาก็คือติดตัว ไม่สามารถกดใช้ได้ดาบพิษ skill ที่สามผมอะ แล้วก็อาซีที่สองน่าจะเป็น slow ตัดขา เฮ้ยปาแล้วกระจายปีโอ้โห last shot นะผมมาถึงได้เลยผมนะ ไม่ได้ first blood นะผมนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนเราจะได้ first blood ไปแล้ว อืม ปาเข้าไป ปาแล้วกระจายบึ้มโอ้โหนี่แม่งปาไฟปาแม่งโว้ ตัวผมเป็นตัวปลาหอกครับผมนะตัวตัวปลาหอกพิษอืมปาเข้าไปปาเข้าไปแล้วก็ได้ได้ last shot อู้หู last shot ได้อีกแล้วครับผมนะ ใครที่รู้จักผมใน Moba ครับจะรู้ว่าผมนะชื่อของผมในการเล่น Moba เมื่อสมัยก่อนคือ Last Shotter ผมนะเพราะอะไรทุกท่านคงรู้กันแล้วว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อแบบนั้น <laughs> Last Shotter ผมนะเพื่อนชอบด่าเฮ้ยมึง last shot เนี่ยก็ทำไมวะโหคน last shot มันก็ได้ kill ทำไมก็กูจะ last อ่ะ <laughs> อ้าวเวรกรรมยินดีเกียนได้อีกแล้วโอ้ตายตายยัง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 โอ้ตายจนได้ครับผม shutdown วัน kill มันเลย kill สองสามตัวใช่ไหมแต่ตายก่อนโอเคผมนะเมื่อตายสามารถซื้อ item ได้ผมนะกดเลยปั๊บปั๊บเรียบร้อยผมนะไม่ต้องเข้าไปดูของให้มันเสียเวลาผมนะกดตรงนี้ปุ๊บ recommend จบเลย <laughs> เออง่ายดีง่ายดี เดี๋ยวขอดูก่อนให้แน่ใจถ้าเกิดอยากจะดูข้อมูล skill ก็กดที่รางสมบัติผมนะกดดู skill อันนี้เป็น passive ใช่ครับติดตัวเป็นอาวุธอาบพิษสามารถเพิ่มพิษในอาวุธเราได้อย่างนี้อืมและอันนี้ก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวนี่เป็น skill ที่เราใช้กับตัวเองนี่อ๋อเพิ่มความเร็วตัวเองอ๋อโอเค ก็แต่ว่า skill โจมตีของเราตอนนี้มีแค่อันเดียวคือปาดาวกระจายผมนะแล้วก็ ulti ที่เรายังไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ยังผมต้องรอเวลหกก่อนที่ได้ ulti ปาแม่งเออแปะโอ้แม่งมี skill hook ด้วย hook ตัวเองเข้ามาปาใส่แม่ง <laughs> จะตายจะตายโหจะตายเป็นไงล่ะมึงปาพิษโหดนะเว้ยโอ้ เพื่อนช่วยหน่อยเออกูจะ last shot แล้วเนี่ย last shot แปะเอาไม่โดนเหรอวะ สลัดนี่รอดไปได้ยังไง โอ้ มีตัวตีไกลอยู่ด้วย บุกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ค่อยได้ผมนะ เฮ้ยไปไหนเฮ้ยมาแล้วอาจารย์ใส่ปั๊บอืมเฮ้ยไม่เพื่อนมึงยืนดูเลยมาช่วยกูตีหน่อยเฮ้ยไม่โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนสองคนแม่งยืนข้างแม่ง ยืนดูกูตีกูกำลังบวกมอนให้มึงก็ไม่เข้ากันอ้าวแล้วมันก็มา last shot กูได้อีกพวกเปรตนี่ ตายมึงตายเหมือนไส้เพื่อนตายดิ เวนี่แม่งยืนรอแล้วก็ last shot กูเฉย เอาเถอะเพิ่มความเร็วได้ผมนะตัวนี้ดีอย่างคือจะมาวิ่งเข้าไปในสนามต่อสู้ได้เร็วครับผมนะเพราะมี skill เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง มันไม่กลับเว้ย <laughs> แม่งเห่าจริงเลือดเหลือแค่นั้น มาดิปาเราใจเอามาบวกเลยอืมปิด ปิด ปิดได้ได้คิวได้ได้คิวจังหวะนี้น่าจะได้คิวแล้วปิดตายเรียบร้อยผมนะได้แล้วอืม ดันตีแล้วโอ้ยไม่อยู่แล้วแม่งชอบลุมกู ulti ทำอะไรได้น่าจะเป็นปลาหอกพิษใส่ศัตรูเหมือนเดิมว้าว ตกใจ เพื่อนมึงช่วยกูหน่อยดิเอออ๋อนี่ ulti ulti ของตัวมูนะผมนะอ๋อเพื่อการหลบหลีก โดน hook แล้วมึง ulti ใส่ปลา อ๋อมันจะลบเกาะอืมเอ้ยไม่ต้องมาลุมแต่กูเนี่ยเฮ้ย จะตายเอา อ๋ออ๋อดีนะไม่ตายเวน <laughs> กลับบ้านก่อน โอเคครับอืมกลับบ้านมาปุ๊บก็กดของเลย เกมนี้เป็นเกม Moba ที่ค่อนข้างเร็วผมนะเพราะว่า map ก็สั้นไงแล้วก็วิ่งไปวิ่งมานี่อย่างไว แป๊บเดียวถึงบ้านแป๊บเดียวถึงนี่อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยปลาดาวกระจายปั๊บตายโอ้ยได้ kill ด้วยเยี่ยม ปลาดิไปไหนเฮ้ยบวกกูไหมฮะฮะฮะเนี่ยนี่ก็บ้าเดี๋ยวปัดเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กล้าจริงนี่หว่าเอามาดิมาดิ come on ไปไหน มาเพื่อนเข้าช่วยกูหน่อยดิเฮ้ยกูจะตายเนี่ยเออดีดี last shot โอ้ยแม่ง last shot ไม่ได้เซ็งมาก <laughs> จะเอาเก็บ skill ไว้ last shot อย่างเดียวเลยกูโอ้ เอ้ย อะไรของมันวะ ไปแล้วไปอยู่แล้วแม่งมาสองตัวไปเลยโอ้จะตายติดพิษด้วยตายไหมเนี่ยโอ้อา อู้เกือบตาย โอ้ มันไม่เอาเข้ามาผมลอยตัวนี้มันกระแทกเข้ามาอยู่ ฮุกมาฮุกแล้วลงใส่แม่งเลยเอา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  เอาให้ตายตายแม่งไม่ตายอีกแล้วโอ้ยอันติใส่แม่งอืม รถเกาะตายเรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง เออบิดบิดอ่าแม่งยืนเนินอ่ายืนตีเพลินยืนตีเพลิน last shot แหมเอ้ย last shot ไม่ได้เซ็งมาก <laughs> วิเกียน เขาว่าพวก last shot คือพวกเกียนผมนะทำไมวะมันก็ช่วยฆ่าเหมือนกันบ้าง <laughs> อ่ายิงไปก่อนก็ได้หมันไส้อ่าเฮ้ยเพื่อนจะตายเพื่อนจะตายมาเดี๋ยวช่วยช่วย มาดิมามาบวกกูแม่มามาดิมามา come on เร็ว ดีทีร้อยคือกลัวไงหนีดิอย่าหนีอย่าหนีอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอ้เออได้อยู่ตายแลกกันแลกกันกูได้ kill กูถือว่าคุ้มแล้วกูแล้วโอเคครับซื้อ item มาอีกแม่งบุกมาถึงบ้านเลยเฮ้ย เอาดิมาอืมเรียบร้อยมา เจาะเกาะ เรียบร้อยโดนมันเจาะเกาะแล้ว แปะตายมึงไปไหนเพิ่มความเร็วนี่ไล่ตามตบไล่ตามตบไล่ตามตบโอ้หมีหมีวิ่งตามมาหมีวิ่งตามไม่ทันกันโว้ last shot เรียบร้อย double kill triple kill triple kill ไหม triple kill ไหมโอ้ย มาดิมาดิมาดิโอ้ยแม่งบอมตี เข้าไปแล้วเพื่อนเราเข้าไปแล้วตีต้อง last shot ไม่ได้ shit บัตรสบายเกือบได้ last shot โอเคได้ลาตีป้อมแล้วล่ะออกมาดิเฮ้ย ไม่ออกกูเข้าแล้วนะกูยิงป้อมมานะเออมาดิมายิงป้อมมานะ ป้อมนะอืมไม่สนแล้วกูป้อมเลยแล้วกันมันไส้ ลอยบอลให้แตกบอลให้แตกต้องแตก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 แล้วโอเคมาต่อเลยมึงเจาะเกาะเรียบร้อยมาเอาให้ตายเอาให้ตาย เรียบร้อยเยี่ยม เอาตัวปอกก่อนตัวนี้มันจะปลอกกว่า อืมแตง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  double kill เดี๋ยว triple kill triple kill triple kill triple เคเคได้ปะ เย้ triple kill เอ๊แปลว่าฆ่าทั้งทีมนะเพราะว่ามีสามสามครับผมนะผม triple kill คือฆ่าสามตัวรวดสามคนทั้งทีม ว้า ตังค์นี่กูรวยมา สามพันหกร้อย ตอนนี้ยังไม่กล่าวผมนะนี่คือป้อมสุดท้ายผมนะเอาเฮ้ยมาแล้วเนี่ยนี่ก็ไต่เดี๋ยวมาตูตูตูไรโฟเตอร์คิวไม่มีไม่มี <laughs> ถึงมีมันก็ไม่เรียกอย่างนั้นนะสี่คิว จบเลยเนี่ยโหเอาเอ้ยแม่งมาแล้วเฮ้ยเอ้ยจะดีอะเพื่อนจะดีอะเพื่อนมึงจะตายนะเพื่อนกูพากูตายด้วยเนี่ยวิ่ง ไม่ให้แดกกูหรอกครับนะความเร็วกูสูงมากกูมี skill เพิ่มความเร็วกากเลย แม่งรู้ป่าวะผมไม่รู้ปั๊บ เดินกลับดีกว่าเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเข้าไปในวงก็ยากจะ warp ซะหน่อยกลัวแม่งรู้ว่าผมนะ ของตอนนี้น่าจะพอในการจบเกมผมนั้นเนี่ยออกมารอบนี้ผมว่าผมจะจบเกมมาเนี่ย น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับตัวละครผมโคตรเทพแล้ว ฆ่าได้โคตรเยอะ <laughs> เลือกตัวละครมาถูกจริง รถก่อแม่ง ยิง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 ยาคิว คิวเอคิวเอกูกำลังมันเดี๋ยวยาบัมเพื่อนได้คิวชี อ่าตายทั้งทีมเลยเหรอโอเคจบจบจบมา เนี่ยครับปมสุดท้ายยิงเข้าไป เออดีมาก นั่นเป็น skill ulti ของมูนผมนะทำให้เพิ่มค่าหลบหลีกโอ้ ฆ่าแม่งก่อนก็ได้เนี่ยโหจะรีบไปไหนวะ อ่าจะฆ่าตอนนั้นก่อนซะหน่อยโอเคผมนะ ดี เอ็น กูฆ่าเท่าไหร่เนี่ยดูนี่ครับผมนะฆ่าสิบห้าตายสามโอ้โหดีสุดในนี้ครับผมเย่ โอเคผมนะขอต่อตัด part ที่เรื่องผมนะเป็นไงบ้างครับผมนะกับเกม Moba ในมือถือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายผมนะกดคลิกเดียวก็เล่น Moba ได้ผมนะแถมเกมเป็นเกมที่เร็วด้วยครับไม่นานไม่ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งสำหรับเหมือนเกม Moba ทั่วไปผมนะเป็นเกมที่เล่นประมาณสักสิบแมตช์หนึ่งก็ประมาณสิบยี่สิบนาทีถ้าเกิดเราเทพเร็วอะไรเงี้ยไม่น่าจะเกินเนี้ยผมนะดังนั้นเป็น Moba ที่จบเร็วมากแล้วก็มันทำให้เกมรวดเร็วทันใจและสามารถเปลี่ยนตัวละครไปได้เรื่อยๆผมนะเล่นเพลินมากครับผมก็ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปลองดาวน์โหลดได้ผมนะทั้งแบบ iOS และก็ Android ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมนะครับกับผม Bankgarmo เกม caster สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง